เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2551 ราคา 3,500 บาท เป็นเพราะอะไร เป็นแบบไหน แล้วทำไมราคา 3,500 บาท เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูก่อนด่านะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับจะขอมาพูดถึงเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 กันนะครับว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 แบบไหนที่มีราคาถึง 3,500 บาทแล้วเป็นเพราะอะไรก็เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารของวงการเหรียญเนี่ยก็แนะนำให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ช่องเมตตามหามงคลของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 เนี่ยจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับคือบล็อกพระเศียรใหญ่และบล็อกพระเศียรเล็กครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกพระเศียรเล็กครับบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ย มีจำนวนการผลิตสูงถึง 179,165,360 เหรียญนะครับดังนั้นจึงเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงมีจำนวนการผลิตค่อนข้างมากนะครับมาตรฐานนะครับโดยทั่วไปของบล็อกนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับครับดูนะครับ นี่เป็นเหรียญพระเศียรกลับปกติธรรมดาเลยนะครับหรือแบบนี้นะครับ พลิกจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับนี่เป็นเหรียญพระเศียรกลับปกติครับถ้าใช้วิธีการส่องกับกระจกขออนุญาตนะครับ ถ้าส่องกับกระจกให้ดูเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรกลับชัดเจนครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับบล็อกธรรมดาแบบนี้นะครับ บล็อกธรรมดาแบบนี้นะครับ ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 เนี่ยถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับบล็อกธรรมดาแบบนี้มีเหรียญเดียว2เหรียญโดดๆเนี่ยยังไม่มีราคารับซื้อในวงการนักสะสมนะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตเยอะมีจำนวนการผลิตสูงมีจำนวนการผลิตมากทำให้นักสะสมหลายๆท่านเนี่ยเขายังสามารถหาเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 กันได้เองอยู่ครับดังนั้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 เนี่ยถ้าคุณมีเหรียญเดียวโดดๆแบบนี้หรือว่า เป็นเหรียญพระเศียรกลับธรรมดาทั่วไปเหรียญนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ inbox มาสอบถามผมไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์นะครับเหรียญ10 บาทปี 2551 มีราคาหรือยังเหรียญ10 บาทปี 51 รับซื้อแบบไหนคือเหรียญ10 บาทปี 2551 ถ้าคุณมีเหรียญเดียว 2 เหรียญ 3 เหรียญ 10 เหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่มีจำนวนการผลิตเยอะเนี่ยนักสะสมเขาจะยังไม่ตามหายังไม่ซื้อขายกันนะครับ เพราะว่ามีจำนวนการผลิตเยอะ มีจำนวนการผลิตสูง การจะหาเหรียญเดียวโดดๆเนี่ยถือว่าหาง่ายมากครับในวงการนักสะสม เพราะว่าเพื่อนๆกันเนี่ยนักสะสมหลายๆคนก็รู้จักกันนะครับ จึงไม่แปลกครับที่จะ แบ่งปันซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นเหรียญ10 บาทปี 2551 แบบเหรียญเดียวโดดๆทั่วไปเนี่ยยังไม่มีราคาซื้อขายครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 แบบเป็นเหรียญถุงออกจากกองกระสาบสภาพไม่เคยแกะมาใช้งานนะครับ เหรียญถุง100เหรียญนะครับ คือถ้าเราไปแลกกับกองกระสาบเนี่ยสมมุติตอนปี 51 เราไปแลกเหรียญถุงมา100เหรียญนะครับ กองกระสาบก็จะให้เหรียญถุงเรามา100เหรียญครับ ในถุงนั้นจะมี100เหรียญครับ จะมีเหรียญ10 บาทปี 2551 อยู่เป็นจำนวน100เหรียญครับ เหรียญถุงจากกองกระสาบที่ไม่ผ่านการใช้งาน100เหรียญเนี่ย1ถุงมีราคาสูงถึง 3,500 บาทเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายใครไปแลกเก็บไว้เนี่ยตอนนี้ในวงการนักสะสมมีการซื้อขายเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 แบบเหรียญถุงออกจากกองกระสาบเป็นเหรียญถุงนะครับ ต้องเป็นเหรียญถุงมาจากกองกระสาบ100เหรียญสภาพไม่เคยแกะมาใช้งานนะครับ บางคนบอกพี่หนูมีเหรียญ10 บาทปี 2551 มีแบบเป็น100เหรียญเหมือนกัน แต่รวบรวมมาเอง อย่างนี้ขายได้ไหมครับ อย่างนี้ขายได้ไหมคะ อย่างนี้ป้าขายได้ไหม อย่างนี้ลุงขายได้ไหม ถ้าคุณรวบรวมมาเองยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปครับว่าเหรียญ10 บาทปี 2551 เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่สูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรวบรวมมาเองหรือว่าคุณมีเป็น เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ5เหรียญ10เหรียญอะไรก็ตามแต่ต่างๆนานาเนี่ยถ้าคุณไปรวบรวมมาเองเหรียญ10 บาทปี 2551 ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับสำหรับคนที่สงสัยสำหรับคนที่ดูคลิปผมอยู่สำหรับคนที่ ศึกษาข้อมูลหาความรู้ในวงการเหรียญคลิปผมหาข้อมูลมาจากทั้งในหนังสือทั้งในวงการนักสะสมทั้งใน การปรึกษาจากรุ่นพี่และอาจารย์นักสะสมนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับ เหรียญ10 บาทปี 2551 ถ้าจะมีราคาสูงถึง 3,500 ได้เนี่ย เป็นเพราะต้องเป็นเหรียญถุง 100 เหรียญออกมาจากกองกษาปณ์ครับ ต้องเป็นเหรียญถุง 100 เหรียญจากกองกษาปณ์สภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือไม่เคยแกะใช้ครับ ราคาสูงถึง 3,500 บาทเลยนะครับ โอ้โห คือมีราคามากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาใครแลกเก็บไว้นะครับ สามารถนำออกมาขายในวงการนักสะสมได้แล้วนะครับณยุคนี้มีราคาแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆบางคนจะบอกโอ้โหพี่ถูกจังอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเพื่อนๆฟังก่อนนะครับ อันนี้ผมสอนกันตรงไปตรงมา ผมแบ่งปันความรู้แบบตรงไปตรงมานะครับ ถ้าใครไม่ชอบผมผมขออภัยนะ แต่สิ่งที่ผมพูดคือผมให้ความรู้ด้วยความจริงใจนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลความรู้ด้วยความจริงใจนะครับ ไม่มีการบิดเบือนอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ของหลักหมื่นหลักแสน คุณต้องเอา เงินหลักหมื่นหลักแสนมาแลกเหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนฉันใด คุณก็ต้องเอาของที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนมาแลกฉันนั้นครับ ไม่ใช่คิดไปเองหรือไปบีบบังคับให้เขามาซื้อเรานะครับ แบบนี้เขาเรียกกรรโชกทรัพย์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆบางคนฟังคลิปผมอาจจะไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่ารุ่นพี่นักสะสมเขาพูดกันอย่างนี้จริงๆ ถ้าหากว่าคุณต้องการของหลักหมื่นหลักแสน หรือคุณต้องการเงินหลักหมื่นหลักแสน คุณต้องเอาของที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนมาแลกครับ ไม่ใช่เอาของเก๊เอาของปลอม เอาของที่ไม่มีราคาไปขายเขาแล้วพอเขาไม่ซื้อก็ไปด่าเขาอย่างนี้คือการกระทำที่ผิดนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าคุณศึกษาดีๆ วงการนี้มันหาเงินง่ายนะครับ นักสะสมหลายท่านพร้อมจะซื้อของคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณมีของที่เขาประกาศรับซื้อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ของหานักสะสมทุกคน อันนี้ผมพูดกันตรงไปตรงมานะครับ เหรียญหายากผมมันมีจริง เหรียญหายากมันมีอยู่ บางคนเนี่ย ถ่ายรูปส่งมาให้ผมรูปเดียวนะครับ แต่เป็นเหรียญหายากเขารับเงินแล้วครับ บางคนไม่พูดกับผมเลยครับว่าอุ้ยพี่ผมมีเยอะ มีเยอะ มีครับ คือเขาไม่พูดอย่างนี้นะครับ เขาถ่ายรูปส่งมาให้ผมรูปเดียวโดดๆเลยนะครับ แต่เขารับเงินแล้วครับ เพราะเหรียญที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ย มันเป็นเหรียญหายากที่ผมได้มีการประกาศรับซื้อจริงๆ แล้วเขาเมื่อเขามีผมก็รับซื้อจริงๆครับ เพราะว่า อะไร ถ้าคุณมีเหรียญหายาก คุณได้เงินแน่นอนอยู่แล้วนะครับ วงการนี้คุณฟังก่อนนะครับ บางทีถ้าไม่ถูกใจใครผมขอโทษก็แล้วกันนะครับ วงการนี้นะครับ ถ้าหากคุณมีของหายากแม้เพียงชิ้นเดียว คุณก็ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนได้นะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าคุณมีของหาง่ายของบ้านๆของทั่วไปเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นคุณจะได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนยังยากเลยครับเพราะเหรียญบางเหรียญนักสะสมเขาไม่ซื้อขายกันด้วยซ้ำนะครับผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับไม่มีเจตนาดูถูกสิ่งของชิ้นไหนนะครับ หิน 1,000 โลหิน 1,000 กิโลกรัมหิน 1 ตันอ่ะผมสมมุตินะหิน 1 ตันกับทองคำ1กิโลกรัมคุณคิดว่าหิน 1 ตันกับทองคำ1กิโลกรัมอะไรมีราคามากกว่ากันครับ แน่นอนครับต้องเป็นทองคำ1กิโลกรัมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เหรียญหายากเนี่ยนักสะสมทุกท่านตามหากันอยู่แล้วอันนี้ผมพูดจากใจนะผมให้ความรู้เพื่อนๆด้วยความจริงใจนะถ้าใครไม่ชอบขออภัยนะครับ เหรียญหายากทุกคนอยากซื้อทุกคนอยากได้ทุกคนอยากเป็นเจ้าของครับแต่มันไม่ค่อยมีมันมีอยู่จริงแต่ว่ามันจะอยู่ในบ้านของ FC ผมหรือเปล่าผมก็อยากให้มันอยู่ในบ้านของ FC ผมนะคุณจะได้เงินนะครับแต่เหรียญหาง่ายเนี่ยมันมีกันแทบทุกบ้านไงครับผมถึงบอกไงว่าถ้าคุณอยากได้ของหลักหมื่นหลักแสนหรือคุณอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนคุณต้องเอาของหลักหมื่นหลักแสนมาแลกนะครับอันนี้ผมให้ความรู้ด้วยความจริงนะผมเชื่อว่าไม่มีหลายๆช่องกล้าพูดความจริงแบบนี้หรอกครับเพราะโลกความจริงคนที่พูดความจริงมักจะถูกเกลียดเป็นธรรมดานะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ขออภัยแล้วกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการแบ่งปันด้วยใจจริงก็แล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนก็ต้องเอาของหลักหมื่นหลักแสนมาแลกนะครับของหลักหมื่นหลักแสนมันมีจริงครับเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านเราหรือไม่ได้อยู่เท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับใครสนใจหรือสงสัยอะไรสามารถติดต่อมาสอบถามได้เสมอนะครับแบบบางทีอาจจะไม่ได้ตอบกลับเป็นข้อความส่วนตัวนะให้ไปดูคลิปเอาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยถามกันมา10คำถามซ้ำๆกันเยอะมากนะครับก็ถ้าตอบ10คนมันก็ไม่ไหวนะงั้นตอบเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ